มีหน่วยกรีฑาที่เข้าทำการแข่งขันดังต่อไปนี้ ช่องวิ่งที่3บ้านอ่างทอง ช่องวิ่งที่4ทีปราชวิทยา ช่องวิ่งที่5วบท.การท่องเที่ยวเกาะสมุย และช่องวิ่งที่6เกาะสมุย
เข้าที่ ระวัง
ไปแล้วครับ4 คูณ 100 เมตร ดูนะครับดูตรงนี้เปรียบเทียบกันก่อนฝีเท้าตรงไหน นะครับแล้วดูการส่งไม้ใครก่อนกันสมุยไปก่อนแล้วครับ ตามไปด้วยทีบาราแล้วก็นั่นแหละครับดูกับเที่ยวตรงนี้สมุยไปลิฟต์แล้วครับ ดูต่อไม้ที่3โอ้ยสุดยอดจริงๆครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด ตบมือเลยครับตบมือสุดยอดครับสุดยอดน่ารักมากลูกน่ารักมาก ไปครับ ขับเที่ยวคู่หลังนะครับดูต่อดูคู่หน้าครับ เอาแล้วครับในการนี้ว่ายังไง นี่ไงครับบอกแล้วว่า
แข่งขันกรีฑารายการที่325วิ่ง4คูณ100 เมตรระดับ5อายุไม่เกิน16 ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศ มีหน่วยกรีฑาที่เข้าทำการแข่งขันดังต่อไปนี้ ช่องวิ่งที่3ทีปราชวิทยา ช่องวิ่งที่4เกาะสมุย และช่องวิ่งที่5วบท.การท่องเที่ยวเกาะสมุย
เข้าที่ ระวัง
สามทีมครับ ดูตั้งแต่ไม้แรกนะครับเปรียบเทียบ ดูแล้วสูสีกันในไม้ที่หนึ่ง ไม้ที่สองจะเห็นความชัดเจนแล้วครับ เริ่มเห็นความชัดเจนของไม้ที่สองแล้ว ไม้ที่สามเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัด และไม้ที่สี่เนี่ย เป็นไม้ชี้ขาดครับ ชี้ขาดตรงนี้ครับ ดูต่อครับ มาดูกันคู่หน้าครับดูกันคู่นี้ ดูต่อสิครับ ครับก็ เสร็จสิ้นไปใน
มีหน่วยกรีฑาที่เข้าทำการแข่งขันดังต่อไปนี้ ช่องวิ่งที่ 3 วิทยาลัยสมุยบริหารธุรกิจ ช่องวิ่งที่ 4 ที่ประราชพิทยา และช่องวิ่งที่ 5 เกาะสมุย
เข้าที่ ระวัง
ผลัด4 คูณ 100 เมตรนะครับ ติดตามนะครับติดตามในสนาม กำลังจะส่งให้ไม้ที่สองนะครับไปแล้วครับ3ทีม สมุยทีมบาราชและก็บริหารธุรกิจ ไปไม้ที่สามไม้โค้งครับ ดูไม้ที่สามครับกำลังจะต่อไม้ที่สี่ สูสีกันน่าดูครับเนี่ย นะครับไม้นะครับดูต่อครับ ดูคู่นี้นะครับ ดูที่สูสีนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ สุดยอด
แข่งขันดังต่อไปนี้ ช่องวิ่งที่ 4 เกาะสมุย และช่องวิ่งที่ 5 ที่ประราชพิทยา
เข้าที่ ระวัง
สองคนนะครับสองคนสองคนสองคน ดูต่อนะครับดูต่อดูต่อดูต่อ เข้าสู่ไม้ที่สาม และก็กำลังจะเข้าสู่ไม้ที่สี่ นะครับ โอ้โห หัวใจแทบขาด ที่ถ้ามี ระยะทางเพิ่มไปอีกน่ากลัว
รายการที่ 322 วิ่ง4 คูณ 100 เมตร ประชาชนหญิงรอบชิงชนะเลิศ มีหน่วยกรีฑาที่เข้าทำการแข่งขันดังต่อไปนี้ ช่องวิ่งที่ 30 พัฒนาเด็กเล็กประภาสธรรมคุณ ช่องวิ่งที่ 5 เกาะสมุย และช่องวิ่งที่ 6 กลุ่มแหลมไม้แก่น
เข้าที่ ระวัง
4 คูณ 100 เมตรประชาชนนะประชาชนหญิง
4 คูณ 100 เมตรนะคะ 16 ปีชาย รอบชิงนักเรียนนักกีฬาเข้ามาในเต็นท์ได้เลยค่ะ บ้านอ่างทอง ทิพราชพิทยา อาชีวะเกาะสมุย โรงเรียนเกาะสมุย 16 ปีหญิงเตรียมตัวนะคะ 16 ปีหญิงเตรียมตัว
ระวัง 4 คูณ 100 เมตรนะครับ4 คูณ 100 เมตรดูนะครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาดูการเปลี่ยนไม้รับไม้นะครับ ประชาชนนะครับประชาชน สุดยอดครับสุดยอดครับ จะเข้าไม้สุดท้ายนะ ไม้สุดท้าย ไปแล้วครับ
16 ปีหญิงนะคะ4 คูณ 100 เมตรทีพระพิทยา
ดูต่อ
ช่องวิ่งที่3วราเทพคำอ่อนทีปราชพิทยาและช่องวิ่งที่4ชัตินนท์พรหมเจริญบ้านอ่างทอง เข้าที่
ไอ้พวกเสือผู้หญิงอย่าไปนั่นกับมันนะ
ระวัง
ไอ้ตัวไหนไม่รู้เลยอยู่ตามนี้
รอบชิงชนะเลิศ มีนักกีฬาเข้าทำการแข่งขันดังนี้ ช่องวิ่งที่2เพ็ญนภาชูเพชรบ้านอ่างทอง ช่องวิ่งที่4สาวิตรีแก้วเพชรเกาะสมุย และช่องวิ่งที่5อุไรวันพาแพงน้อยทีปราชพิทยา เข้าที่ ระวัง
100 เมตรนะครับ100 เมตร นะครับก็ ผ่านรอบที่หนึ่งไป ก็จะเป็นรอบสุดท้าย ผู้ที่ฝึกซ้อมมักจะเป็นผู้ชนะเสมอ ที่ได้เห็นมานะครับ กีฬาบางอย่าง อาจจะไม่ต้องฝึกซ้อมอาศัยความ ชำนาญการก็ได้ ดังนั้นนะครับในเรื่องราวของการแข่งขันกรีฑานั้นนะครับ มันเป็นเรื่องราวของการนำเอา ความรู้มาใช้ ในเชิงการปฏิบัติ ชิงชนะเลิศ800 เมตร นะครับ16 ปีชาย เข้าเส้นชัยไป ในลำดับหนึ่ง แล้วก็ดูต่อว่าอะไรจะเกิดขึ้น ในลำดับต่อไป เกือบวิดนะครับ
ต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขันกรีฑาในรายการที่ 362 วิ่ง 100 เมตรระดับ 6 อายุไม่เกิน 18 ปีชายรอบชิงชนะเลิศ มีนักกีฬาเข้าทำการแข่งขันดังนี้ ช่องวิ่งที่ 2 ธนุขวัญขันทองโรงเรียนเกาะสมุย ช่องวิ่งที่ 3 ทัศพลศรีแสงทีปราชพิทยา ช่องวิ่งที่ 4 อภิเชษฐ์ศรีคงโรงเรียนเกาะสมุย และช่องวิ่งที่ 5 ณัฐพลพิมพ์ประสงค์โรงเรียนทีปราชพิทยา
เข้าที่ ระวัง
ช่องวิ่งที่ 4 อุศนีบุษราคำทีปราชพิทยา และช่องวิ่งที่ 5 วิภาวีวีรสุขเกาะสมุย
เข้าที่ ระวัง100 เมตร นะครับ100 เมตร เหรียญสุดท้าย สำหรับ มหกรรมการแข่งขันกรีฑา